สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำลาบหมูนะคะ ลาบหมูโบราณค่ะ ก็ซอยผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ซอยหอมใหญ่ค่ะ วันนี้เราจะใส่หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ซอยไส้หมูค่ะ หั่นไส้หมูนะคะ ไส้อ่อน ไส้อ่อนนี้ก็ต้องเสียเวลาต้มนานหน่อยนะคะ ใช้เวลาต้มนานมากๆเลย กว่าเขาจะสุกแล้วก็ กินได้นะคะ เพราะเราถ้าเกิดเราต้มไม่นานก็จะเหนียวกินไม่ได้ แล้วก็ซอยหนังหมูนะคะ หนังหมูไปต้มแล้วเราก็เอามาหั่นนะคะ นี่เราก็หยิบชามผสมลาบมาค่ะ แล้วก็เอาน้ำปลาใส่นะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว พริกป่นนะคะ พริกป่นนี่ก็แล้วแต่นะคะ ใครจะใส่มากใส่น้อย แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ชิมน้ำนะคะ เผ็ดค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับค่ะ หมูสับที่เราไปรวนมาแล้ว แล้วก็ใส่ไส้หมูอ่อนค่ะ แล้วก็หนังหมูค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ลองชิมใหม่อีกทีนะคะ ว่าพอใส่เครื่องไปแล้ว จะมีรสชาติแบบไหนบ้าง ใส่เค็มไปหน่อยนะคะ เปรี้ยวไปหน่อย แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะคะ แล้วก็ผักใส่ค่ะ กะหล่ำปี แล้วก็ต้นหอมนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ใครยังมีผักใส่มากกว่านี้ก็ได้ตามใจนะคะ พอดีที่บ้านเจ๊พรมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ค่ะ ใบโหระพาก็ แล้วก็ใส่พริกนะลงไปค่ะ พริกลูกโดดค่ะ เผื่อใครไม่เผ็ดจะกินเผ็ดอีกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบโบราณของย่าพรนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพรนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ